เอาถังไปด้วยแล้วกันไปไหนก็ถังสีไปเลยพี่ไปได้นะมีแต่ใบขนาดผมใบขนาดนี้ได้ไหมได้หมด
ได้
เดี๋ยวจะมีกรรมการเดี๋ยวพอพี่ถังเต็มพี่ยกมือแจ้งเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้ามาเก็บปลาแล้วก็ชั่งปลาพี่แล้วก็จะลงปลาพี่ปลาจะได้ไม่เสียแล้วก็จะปรับ
วันนี้คุณมาทำอะไรพูดหน่อย
ช้อนไหนออก
เห็นไหม
เห็นแล้ว
ตบมือ บ่อดิน
ไหนมานี่ดิมานี่ดิ
เอามาวัด
เซียนอ่ะเซียนอ่ะเซียนโดนสายตา
ประมาณ19
มา19เฮ้ย35ป่ะเก่งว่ะ
เขาทำ
อุ้ย จริงก็ต้องเป็นโอ้เกือบ21เว้ยเฮ้ย
มันก็กลับมากินใหม่เหมือนเดิมไปเนี่ยเป็นไงมันเทิง
ก็ฝ่ามือ
นี่
ยังไงวะ ค้านสายตาหรือเปล่าใช่ป่ะไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ค้านสายตา ทุกคน เห็นแล้วปลานี่จะทุบหัวให้มันตายก่อนเพราะปลาเรายึดอยู่แล้ว
เอ็มอันนี้22
ไม่ไงยังไม่ทันหยุดดิ้นเลย
เพราะว่าปลาเรา
ยึดอยู่แล้วทุบหัวตายมาวัดก็ไม่เป็นไร
ทุกวัน
ปลาเราทุบหัวตายได้เรายึดอยู่แล้ว
21
ยาวกว่าเดิมนิดนึง
21 21
จะมันใหญ่ว่ะ ไปใหญ่นะ
อยู่ใต้น้ำ
เอามือลั่นครับมือลั่นนะครับมือลั่นครับซ้ายมือมีมือลั่นด้วยนะครับ ปลาตัวแรกใครจะเป็นผู้โชคดีครับเอามาลุ้นกันต่อครับทางด้านซ้ายมือ นิ่งไปเลยขวามือว่าไงครับขวามือลงเบ็ดยังครับแรกอยู่ในมือนะครับอยู่ในมือ ตัวแรกมาแล้วครับขึ้นมาแล้วแพ้มาแล้วได้ผู้โชคดีนะมาครับเดินมาทางนี้เลยครับสำหรับท่านผู้โชคดีมารับรางวัลเลยครับแหมนะครับมา ถือในมือด้วยโอ้โหสุดยอดครับไอ้ปลาตัวแรกของบอก
แรกไอ้บิน
ไซส์สวยด้วยนะ
ครับผมนี่เดี๋ยวผมมีรางวัลพิเศษให้เลย
บินค่าไฟไปจ่ายด้วย
เดี๋ยวให้รางวัลพิเศษปลาตัวแรกถือว่ามือเลยครับ
ขอบคุณนะปลาทองครับ
โอ้โหไอ้ปะเนี่ยสลิดปะเนี่ยโอ้โหดึงไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้โหแหมนึกว่าดึงไม่ขึ้น แต่ก็เล่นทุ่นเลยนะไม่เห็นปลาด้วย ทุ่นก็หาให้ปลาเลยวะ
ให้โต๊ะ
ปลาไม่หิว
ผมก็
นี่สวยสวยสวย
มันไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องอะไรโตสักทีแม่งถึงว่าเมียด่าประจำไม่สงสัยเลยแม่งเลย ถึงว่าเมียด่าถึงว่าเราก็คิดว่าเมียแม่งด่าเป็นไรวะเนี่ย
มีปลาเล็กคน เฮ้ยตักออนนิ้วทำอะไรอยู่
ยัง
จริงๆไซส์มันจะใหญ่กว่านี้นะมี
สวยสวยสวย
ตรงโน้นอ่ะ เอาสักหน่อยไหม
จำเป็น
อืม
แต่ตกกับตัวก็ได้กับตกที่น้ำได้ไงแต่เอาตัว
พอแล้วพอแล้วนี่เก็บไว้สาธิตตอนเป็นวิทยากรผม
สองคนนี้
เดี๋ยววิทยากรนะ
มือลงเนี่ย
น้าบอยจะเป็น
สีสวยอยู่นะ ไข่
เอาแบบเดินเข้ามาใกล้อะเดินเข้ามาใกล้ถ่ายแบบแคบๆแบบปึ๊บเอาใหม่ขออีกรอบนึงเดินเดิน